อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชลแล้วไปอยู่เมืองชลก็
สวัสดีค่ะ อยู่กับโยโย่นะคะ สวัสดีวันหยุดชดเชยวันศุกร์ที่ 4 กันยายน 2563 นะคะ ตรงกับแรม2ค่ำเดือน 10 ปีชวดยังอยู่กับปีชวดอยู่เลยนะคะ วันนี้อยู่ที่บ้านโยโย่ค่ะ อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วัน ตื่นมาด้วยความงงงวย แล้วก็หิวโหย เดี๋ยว reverse กันนะคะขอ reverse กลับไปใส่รองเท้าก่อน ในลุคนี้เวอร์ชันนี้เวอร์ชันบ้านบ้านต้องแต่งตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ต้องแต่งตัว ให้มันเหมือนคนต่างจังหวัดนะคะ <laughs> วันนี้เราอยากกินมะม่วง ตื่นมาเราก็หิวมะม่วงเลย ที่นี่ที่บ้านโยโย่ก็จะ ส่วนใหญ่จะเน้นของที่ไม่ส่วนใหญ่จะเน้นไม่ค่อยซื้อค่ะเพราะว่าไม่ค่อยจะมีตังค์ซื้อค่ะ <laughs> เลยปลูกเอง อันนี้จะเป็นต้นมะม่วงค่ะ ตอนแรกก่อนที่จะไปอยู่ที่สมุยต้นมันเตี้ยกว่านี้หน่อย อันนี้มันสูงขึ้นมาหน่อยประมาณ1 ฟุตได้ค่ะ อยู่กับมะเขือ มะม่วงอะไรเอ่ยออกลูกเป็นมะเขือ มะม่วงแต่ออกลูกเป็นมะเขือออกไม่ใช่ค่ะ คนละต้นกันนะคะ มันแซมกันขึ้นมา อันนี้คุณแม่ค่ะ คุณแม่เองคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> แล้วก็เราก็จะเลือกผลิตภัณฑ์ของเรา เลือกลูกที่กรอบกรอบหวานหวานเลือกลูกที่มันมองไม่เห็นนะคะใครคนอื่นมองไม่เห็นแต่เราแอบเด็ดมา อ่ะเราจะเด็ดขึ้นมานะคะหนึ่งลูกค่ะ เริ่มได้
มา
แล้วก็เสร็จแล้วมีมะม่วงแล้ว อันนี้มันมันหรือมันไม่มันนะ ฮะ อันนี้เป็น park ของไมซันลูกชายนะคะ ก็จะเป็น ต้นนี้จะเป็นต้นที่เตี้ยมากเลยคนต้นนี้จะแคระแกร็นนิดหน่อยคนแคระทั้งเจ็ด อันนี้มะเขือเผาหรืออะไรเนี่ย มะเขือมันความที่มันร้อนมันเผาตัวมันเองค่ะ มะม่วงนี่มะม่วงพันธุ์อะไรแม่ โชคอนันต์นะคะ ต้นเตี้ยมากเลย แต่เรายังไม่เด็ดค่ะเราเสียดาย เอาไว้ให้แขกบ้านแขกเรือนมาเขาค่อยเด็ดออก แล้วก็เมื่อคืนนี้โยโย่ไม่ได้ใส่แอร์ เมื่อคืนนี้ก็หิวกระทันหันก็จะกิน อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ น้ำพริก น้ำพริก เอ๊ะ อะไรนะ อ๋อน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ค่ะ นี่ก็เป็นพริกนะคะ เมื่อคืนมาเด็ดตรงนี้ค่ะ เด็ดแบบมืดๆ เห็นไหมคะ อยากกินน้ำพริกหรืออยากกินอะไรที่มันจะมีพริกเป็นส่วนผสมส่วนประกอบก็ต้องมาเด็ดตรงนี้ค่ะ ที่นี่มีต้นม่วงหนึ่งต้น อันนี้ต้นอะไรมะพร้าวป่ะแม่ มะพร้าวค่ะ1มะม่วง1ต้น2ต้น3ต้น
แอนมาดูนี่ต้นหลังบ้านเนี่ย
4ต้น5 ต้น6ต้น เยอะเหมือนกัน แล้วก็มีใบกะเพรานะคะใบกะเพราใบโหระพา อ่ะ ผักสวนครัวรั้วกินได้
ใบจะโพเลยนะบันไดเนี่ย
ใบชะพูก็มีใครอยากกินเมี่ยงก็จะได้กินใบชะพูค่ะอันนี้คือใบชะพูนะคะ รู้จักหรือเปล่าบางคนไม่รู้จักใบชะพู อันนี้ได้มาละ พริกเดี๋ยวจะทำ อุ้ยทำไมมันย่นมากเลย เดี๋ยวเราจะทำเดี๋ยวโยจะเข้าครัวแล้วก็จะทำ อะไรนะคะอะไรนะน้ำพริกกินกับมะม่วงค่ะ ต่อค่ะยังไม่จบโครงการอวดมะม่วงค่ะอันนี้คือหลังบ้านมีอีก2ลูกที่นี่จะเน้นในการปลูกมะม่วงมาก นี่อีก2ลูกค่ะส่วนใหญ่จะเน้นที่บ้านจะ คลอดลูกกัน วัยเยาว์นะคะยังตัวเตี้ยๆยาวๆอ่อนเยาว์อ่อนอะไรนะ
นี่ ต้นนี้นี่ พันอาโทนี่ลูกยังใหญ่เลย
นิยมมีลูกวัยเยาว์ค่ะ
นี่อันนี้พันอาโทลูกเท่านี้เลยนี่
พัน R2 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 คืออะไรอ่ะ R2 หรือ
อาโทลูกไอ้ต้นนี้
Arthur
พันอาโทเนี่ย
R2 คืออะไรอ่ะ
มะม่วงพันอาโท
เหรอ
ลูกเหมือนแอปเปิ้ลนะลูกใหญ่จริงไง
อันนี้ present by my mom <laughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นป่ารกๆนะคะใครว่างงานก็ลบขอเชิญมาถางป่าบ้านโยโย่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่ว่าอร่อยหรือเปล่าแต่อร่อยไม่อร่อยก็คือไม่มีใครรู้หรอกเดี๋ยวโยโย่จะชิมให้ดูแล้วก็ทำให้ดูนะคะทำไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่า อร่อยหรือไม่อร่อย สักครู่ค่ะ กลับมาอีกแล้ว <laughs> กลับมาบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้กินค่ะแป๊บหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ของเราคือ1มะม่วง